สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาชมสวนเสน่ห์จันทร์น้อยๆของลุงมหาอีกแล้วล่ะครับ สำหรับวันนี้ ลุงมหาก็ จะพาเพื่อนๆมาชมต้น ว่านเสน่ห์จันทน์ขาวครับ นี่ครับ สำหรับ ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวนั้น ก็เป็นที่นิยมกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนั่นแหละครับ ด้วยความที่เขา มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ดูง่าย สังเกตได้ง่าย ไม่ค่อยสับสนเหมือนกับต้นเสน่ห์จันแดง กับ ต้นเสน่ห์จันโกเมน ซึ่งเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จันโกเมนถ้าตอนต้นเล็กๆนะครับ ก็จะดูยากสักนิดนะครับ นี่ครับ ตอนเขาเล็กๆนี่ก็ แทบดูไม่ออกนะครับว่าเป็น จันแดงหรือว่าจันโกเมนกันแน่ พอเขาโตขึ้นมาอีกนิดเนี่ยประมาณนี้ครับก็เริ่มจะดูออกแล้วครับ ว่าต้นไหนเป็นเสน่ห์จันแดงหรือว่าเสน่ห์จันโกเมนนะครับ เขาก็จะ แสดงถึงความเป็น เอกลักษณ์ทั้งก้านใบทั้ง ใบให้เห็นนะครับ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งครับที่ ตอนที่เขายังเบบีหรือว่าต้นเล็กๆอยู่ จะสังเกตได้ยากมากครับ นั่นก็คือ ต้น เสน่ห์จันนาคนะครับ กับเสน่ห์จันดำ นี่ครับ เพราะว่าตอนที่เขา ต้นยังเล็กๆอยู่ จะสังเกตได้ยากมากครับว่าต้นนี้เป็น เสน่ห์จันดำหรือว่าเสน่ห์จันนาคนะครับ ก็ต้องรอให้เขาโตอีกสักนิดนึง ก็ จะแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาออกมาให้พอแยกออกได้ว่าต้นไหนเป็น เสน่ห์จันดำหรือว่า เสน่ห์จันนาคนะครับ แต่ต้นว่านเสน่ห์จันขาวนี่ พอเขา งอกออกมาตั้งแต่เล็กๆเขาก็คงความเป็นเอกลักษณ์คือความที่มี ก้านใบสีขาว ใบสีเขียว ใต้ใบ ก็ มีเส้นสีขาวนะครับ นี่ครับ ส่วนร่องใบด้านบนก็ จะเป็นเส้นสีขาวผสม ออก สีเหลืองหรือว่า สีเขียวอ่อนๆนะครับ นี่ครับ ซึ่งแตกต่างจาก เสน่ห์จันทร์อย่างอื่นนะครับ ดูได้ง่ายไม่ค่อยสับสน ก็จึงเป็นที่ นิยม เล่นหาหรือว่า ปลูกไว้ ประจำบ้านกัน โดยส่วนมากนะครับ ผู้ที่มีความ รักในต้นเสน่ห์จันทร์ก็ มีความปรารถนาที่จะมี ต้นเสน่ห์จันทน์ขาวสักต้นละครับ เอาไว้ประจำบ้าน ส่วนในเรื่องกลิ่นหอมนั้นไม่ต้องพูดถึงครับเสน่ห์จันทน์ขาว หอมมากครับ หอม ตั้งแต่ราก ก็หอมเง่าก็หอม ก้านของเขาก็หอมครับ ใบก็หอมครับ ยิ่งดอกของเขาก็ยิ่งแล้วเลยมีกลิ่นหอมมาก ในสมัยโบราณเขาจึงนิยม นำมาบด เป็นผงนะครับ ใช้เป็นส่วนผสมใน พระเครื่องใน สมัยโบราณมาเลยนะครับ ด้วยความที่มีความเชื่อกันว่า ว่านเสน่ห์จันทน์ขาวนั้น ให้ผลในด้านเมตตามหานิยมสูงมากครับ ก็เลยนิยม นำไปผสม บดไปผสมกับ พระเครื่องนะครับ นี่ครับ สำหรับดินสำหรับปลูก ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวนะครับก็ ต้องให้ออกโปร่งๆสักนิดนะครับระบายน้ำได้ดี อย่าให้ดินแน่นเป็นอันขาด เพราะว่าเสน่ห์จันทน์ขาวจะต้อง ดูแลอย่างดีนะครับเพราะว่า ต้นหรือว่ารากของเขา สามารถเน่าได้ง่ายมากครับ ฉะนั้นต้องระบายน้ำให้ดีรดน้ำแต่พอดีนะครับตั้งไว้ในที่แดดรำไร เขาก็เจริญงอกงามดีครับ นี่ครับ ข้อควรระวังก็คือฝนครับ ถ้าฝนตก บ่อยๆก็ควร ยก หลบเข้าร่มซะหน่อยครับ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ เขาก็อาจจะ เน่าตายได้ครับ ก็จากประสบการณ์ของลุงมหาเองแหละครับ ปล่อยให้ตากฝนไว้แค่ ไม่กี่อาทิตย์ เน่าทั้งโคนทั้งรากเลยครับ กู้ไม่ขึ้นเลย ซึ่งจะต่างจากเสน่ห์จันทร์อย่างอื่นก็ยังสามารถกู้ คืนได้ง่ายนะครับแต่ว่าจันทร์ขาวเนี่ยกู้คืนยากมากครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูแลดีๆเลยครับ ให้สมกับความสวยของเขา ตั้งอยู่ในสวนเขาก็เด่นเลยครับ ขาวเด่น มองเห็นแต่ไกลแล้วครับ นี่ครับ ความหอม ของเสน่ห์จันทน์ขาวก็จะต่างจากเสน่ห์จันทน์โกเมนหรือเสน่ห์จันทน์แดงนะครับ อันนี้เป็นดอกเขานะครับ ความหอมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ หอมมาก หอมกระทั่งดินที่ปลูกนี่แหละครับ จะมีความหอมมาก สำหรับการดูแลก็ เพื่อนๆก็ต้องให้ความสนใจเขาหน่อยครับ เผลอไม่ได้ นอกจาก ธรรมชาติในส่วนของการให้น้ำแล้ว แมลงครับ ด้วยความที่เขามีกลิ่นหอม ก็ชักชวนให้แมลง มากัดกินครับนี่ครับ เผลอแค่แป๊บเดียวครับใบใหม่ซะด้วย หนอนจัดการเลยครับ ความหอมของเขาก็ดึงดูด หนอนแมลงให้มา กัดกิน ได้ง่ายๆนะครับก็ต้องดูแลกันนิดนึง ส่วนของใบอันนี้ใบที่ โดนหนอนกัดกินไปนะครับ ลุงมหาก็ตัดออกมาก็ นี่ครับหอมมากครับ ถ้าเราเอามือเราขยี้นี่หอม หอมติดมือเลยครับหอมติดมือเลย หอม นุ่มๆนะครับ ชื่นใจ ส่วนเสน่ห์จันทน์ โกเมนหรือว่าเสน่ห์จันทน์แดงก็จะ หอมออกส้มๆคล้ายๆกลิ่นเปลือกส้มแล้วครับหอมชื่นใจเหมือนกันครับ หอมคนละอย่างกับเสน่ห์จันทน์ขาว ก็เพื่อนๆถ้า มีใจรักในเสน่ห์จันทน์ก็ หามาปลูกไว้ประจำบ้าน สักต้นสองต้นก็ ดีเหมือนกันครับ เช้าๆมาดูแลเห็นความสวยงามของเขาก็ สดชื่นดีครับ นี่ครับ เสน่ห์จันทร์ แนะนำอีกต้นหนึ่งครับเสน่ห์จันทน์ขาวนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็ คงต้องลาเพื่อนๆไปด้วยต้นเสน่ห์จันทน์ขาว สวยๆนี่แหละครับ ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆ ทุกคนจงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ลุงมหา สวัสดีครับ